วิ่งไปเลยฮะวิ่งไปใส่ที่นู่นวิ่งไปวิ่งไปครับวิ่ง
วิ่งไป ปึ๊บปึ๊บ
วิ่งด้วยความเร็ว
ปึ๊บโอ้โหเร็วมาก ปึ๊บ
กลับมาปั๊บกลับมาก่อนตีมือเพื่อนหนึ่งทีตีมือเพื่อนหนึ่งที
ตีมือเพื่อนหนึ่งที
ตั๊กเพื่อนคนที่สองไปต่อ
อ่า เพื่อนคนที่สองไปต่อ
นี่เป็นคนที่สองด้วยเลย
เป็นคนที่สองเขาก็ไปต่อแล้ววน
ก็จะวนไปอย่างนี้มีเวลา90วินาที
อ่า
ถูกต้องนะฮะทีมไหนทำคะแนนได้มากสุดทีมนั้นเป็นผู้ชนะ
อ่า
โอเคมาเดี๋ยวบาสมาตรงกลางดีกว่าเรามาจับรายชื่อผู้โชคดีกันดีกว่านะฮะ เอาตะเกียบคืนเขาก่อนไหม ตะเกียบคืนเขาก่อน อ่ะเดี๋ยวเรามาจับผู้โชคดีกันนะครับ We're gonna have eight lucky people on stage. เดี๋ยวก็ถ้าเกิดว่าเป็นหมายเลขใครนะครับก็มาที่ด้านซ้ายมือของเวทีได้เลยฝั่งนู้นนะครับ Once you have your number, go to that side of the stage and get ready. มาเดี๋ยวพี่อ่านให้ มา คนแรกนะครับ H ฮ่องกง22 ครับผม H ฮ่องกง22 นะฮะไปเลยนะครับยกมือหน่อยยกมือหน่อยอยู่ไหนเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยนะฮะ ต่อไปนะครับผม L 29ครับ L 29อยู่ไหนครับ L 29
อ่า
L 29อยู่ไหนอ่ะเห็นทีมงานเห็นแล้วใช่ไหมฮะ โอเคเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
นี่
ต่อไปนะฮะเป็นหมายเลข M 23ครับผม
M 23นะครับ
M Man 23นะครับ ต่อไปนะครับผมเป็น C 26ครับ C 26ต่อด้วย A8 ครับผม A8
A8 นะครับแล้วต่อด้วย A13 นะครับ A13
แล้วก็ K19 ครับผม K19 K19
A19 นะครับ
<laughs> อันนี้คะแนนเรานับไหมฮะ เฮ้ย เอาเขาช่วยใช่ไหม มาเร็วๆแล้วครับเลยครับตอนนี้เหลืออีก50วินาทีนะครับอีก50วินาที เร็วครับอย่าลืมนะครับว่าผู้ชนะมีของรางวัลคนแพ้มีบทลงโทษนะครับเรามีบทลงโทษนะฮะไปเลยครับไปเลยครับ
ลงโทษนะลงโทษ
เมื่อกี้นั่งนานขายังหงอยกันอยู่ใช่ไหมยังขายังไม่ยืนใช่ไหมฮะวิ่งได้เลยวิ่งได้วิ่งนะครับตอนนี้ไปโอ้โหทำเวลาได้ดีมาก
โอ้โห
ทีมนี้ดีมากดีมากโอเค โอ้โห เอาแล้วน้องบาสเขาไปฝั่งนู้นนะครับไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรกับตะกร้าหรือเปล่านะฮะ
เออ
เอาแล้วเอาแล้วระวังระวังระวังล้มด้วยนะครับค่อยๆวิ่งนะฮะเราไม่ได้แจกเงินแสนนะครับทุกคนไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นนะฮะ <laughs> เอาไปเหลืออีกเท่าไหร่ ใกล้แล้ว5 4 3 2 1หมดเวลา
โอเค
อ่ะ เฮ้ยได้เยอะพอสมควรนะ เดี๋ยวเรามานับกันเลยดีกว่านะครับ เรามานับกันเลยดีกว่านะ 1นะฮะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
16
16 17 17เท่ากันครับ ทีมงานคือทำหน้าอึ้งเพราะว่าเราไม่ได้คิดแผนการนี้เอาไว้ว่าจะมีคะแนนเท่ากัน เอางี้เลยง่ายๆเลย
รวมเลย
บาส
ฮะ
ปล่อยฉุบกันดีกว่าไหม
ได้ได้
วัดดวงไปเลย ส่งตัวแทนมานะครับ
เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
เอามาตัวแทนทีมหนึ่งตัวแทนทีมสองมาครับ
แฟร์เลยนี่แฟร์เลย
มาตัวแทนทีมสองมา ตัวแทนทีมหนึ่งมาครับคุณพี่
เออมา
มาไปฉุบเลย
แฟร์ที่สุดแล้วอย่างเงี้ย
แฟร์สุดละทีมไหนชนะหนึ่งตาชนะไปเลย
เดี๋ยวรอบหน้าคือเป่ายิงฉุบก่อนเลย จะได้แฟร์
เราไม่ต้องเล่น <laughs> อ่ะถ้าพร้อมนะครับยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ทีมที่หนึ่งชนะไปเลย เอาละครับเดี๋ยวทีมที่หนึ่งนะฮะมารับของรางวัลไปก่อนเลยของรางวัลสำหรับผู้ชนะนะครับเรามีเป็นซิลิโคน soft case 4รางวัลนะครับให้บาสมอบให้เลยนะครับทั้ง4คนเลยทีมที่1มาเลยครับ
อ๋อ
ยินดีด้วยนะฮะขอบคุณมากแล้วก็เชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลยขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับทีมผู้แพ้นะฮะพวกเธอมานี่เลย มานี่เลยนะฮะไม่ต้องโทษเพื่อน โทษกันใหญ่แล้วตอนนี้เธอทำไมเป่าไม่ชนะเลยอ่ะขยับข้างหน้ามาหน่อยขยับข้างหน้ามานิดนึงดีกว่านะครับสำหรับทีมผู้แพ้นะฮะเรามีบทลงโทษง่ายๆเลยนะครับเชื่อว่าทุกคนน่าจะเล่น TikTok กันเป็นอย่างดีเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดเพลงขึ้นมา1เพลงเป็นเพลงดังใน TikTok นะครับแล้วก็ให้บาสเนี่ยออกแบบท่าเต้นให้หน่อย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ สรุปลงโทษใคร
ทำไมมันวนมาทางผมได้
เอ้าก็เผื่อเขาไม่เห็นภาพไงก็เลยให้บาสเนี่ยออกแบบท่าเต้นให้หน่อยว่าจะให้ผู้แพ้เต้นอะไรตามไง
อ่าเอาง่ายๆง่ายๆเรา
ง่ายๆ